อื้อหือ หอมหอม ฮ้อน ตะเกียบก็เป็นเหล็กให้ฮ้อนค่ะ มื่นตักบ่ได้ ว่าอยากกินแบบเกาหลีจังซี่นะ มันถึงเห็นบ่คือเขา สวัสดีจ้า มาพบกับเจ๊น้อยพาแซ่บเด้อค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูง่ายๆ จ้ะ มาม่าวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง เขาสิเอิ้นแกงมาม่าใส่ปลากระป๋องนะจ๊ะ เป็นวุ้นเส้น วุ้นเส้นมันก็คล้ายๆ กัน คือเฮากินเส้นวุ้นเส้นแหละค่ะ เมื่อก่อนสิกินต้มใส่ปลากระป๋องกินกับข้าวเจ้า แซ่บๆ เลยค่ะ ห่อแบบนี้เลยจ้า มาม่า แค่นี้ล่ะ ต้องการปรุงรสเพิ่มก็ได้เด้อค่ะ ผู้ใดมักแล้วแซ่บแล้วก็บ่ต้อง แค่นี้ก็สุกแล้วเด้ค่ะ พร้อมกินแล้วจ้า แค่นี้ก็เรียบร้อย สองห่อกับปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งก็อิ่มพุ้นเด้ค่ะนี่ กินได้หมดเฮือนเด้นี่ กินกับข้าว มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกินแล้วค่ะ มากินนำกันเด้อบัดนี้ เสร็จเรียบร้อย มาเด้อจ้า สุกแล้ว อื้อหือ หอมหอม ฮ้อน ตะเกียบก็เป็นเหล็กให้ฮ้อนค่ะ เส้นนุ่มๆ มื่นตักบ่ได้ ว่าอยากกินแบบเกาหลีจังซี่นะ มันถึงเห็นบ่คือเขา ก็เป็นสาวอีสานคือเก่าแหละ บ่เป็นสาวเกาหลีนำเพิ่นดอก โอ้ย มีแฮง มีแฮงท้อง บ่มีผักอีตู่ นี่เดี๋ยวต้นหอมค่ะ ผัก ขาดผักอีตู่